ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับ ทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยอ่ะวันนี้นะครับ หลายๆท่านสอบถามเข้ามากันเยอะมากนะครับ ในเรื่องของ อาการใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ กับ รถจักรยานยนต์นะครับนะ อันนี้ผมจะ สตาร์ทให้ดูนะครับ ขอขึ้นนั่งก่อนนะครับ อ่า อันนี้ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูอีก ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สี่นะครับ สตาร์ทได้สบายๆนะครับ BMS ไม่ตัดนะครับ นะ BMS ไม่ตัด เพราะอะไรนะครับ ผมจะพามาดู แบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ปกติแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้แต่ว่าผมก็ย้ายแบตเตอรี่ ขึ้นมาเก็บตรงนี้เพราะว่ามันเป็นลิเธียมนะครับ ที่ เป็นแบบเปิดประทุนนะครับ ผมจะให้ดู ก็คือ ใส่กล่องในลักษณะนี้ไว้นะครับ ใช้กับสามล้อเครื่องนะครับ ใช้กับสามล้อเครื่อง ก็ ถ้าสามล้อเครื่องได้มอเตอร์ไซค์ก็ ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า เคยใช้เคยนำไปใช้กับ รถ จักรยานยนต์นะครับ แต่ว่า แพ็คเนี้ยแบตลูกมันโตหน่อยนะครับ ก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะ ในเรื่องของขนาดนะครับ ในเรื่องของขนาด อ่ะมาดูนะครับว่าทำไม BMS ถึงไม่ตัดนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวต้องหาเทปมาติดคืนแหละ ตัวนี้ใช้มาแล้ว จะเข้าหาปีที่ปีที่สามนะครับ สำหรับการใช้งาน แบตเตอรี่แพ็คนี้นะครับ ตัวนี้นะครับลิเธียมฟอสเฟตนะ น่าทำไม BMS ถึงไม่ตัดนะครับ สตาร์ทได้ซ้ำหลายครั้งเลยนะครับ อันนี้ BMS นะครับ อ่า BMS สาเหตุที่ BMS ไม่ตัดนะครับ เนื่องจาก ไม่ได้ต่อใช้งานผ่าน BMS นะครับ ต่อที่ขั้วแบตโดยตรงนะครับ แต่ว่า สิ่งที่จะต้องติดตั้งเข้าไปนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นเจ้าตัว Active Balance นะครับ ตัวนี้น่าจะ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดสอง แอมป์ผมไม่จำไม่ได้มันนานแล้ว นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ แพ็คนี้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ชาร์จผมชาร์จโดยตรงนะ อ่าตัวนี้ผมชาร์จโดยตรงเลยไม่ได้ผ่าน อุปกรณ์อะไรนะครับ ก็ จะเข้าหาปีที่สามแล้วนะครับสำหรับการใช้งาน นะเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี อ่า อีกครั้งหนึ่ง เห็นว่าเมื่อกี้แวบๆนะครับมี เจ้าตัว ไฟติดขึ้นตรงนี้นะครับไฟ balance นะแสดงว่าเขาก็ทำงานอยู่นะครับก็ทำงานอยู่ หน้าตาของเขา ประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้งาน เผื่อท่านไหนสงสัยว่า ใช้งานแล้วมันเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัว แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับถามว่าในช่วงแรกที่ผมใช้งานเนี่ย ผมติดตั้งเจ้าตัว BMS ไหมนะผมติดตั้งเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้งานด้วยนะครับใช้งานด้วยแต่ปัญหาเกิดขึ้นบ่อยมากก็คือ แป๊บๆมันตัดนะครับ ใช้งานไปแล้วก็ตัดนะ ผมก็ต้องมาถอดเจ้าตัว connector ตรงนี้ออกนะครับ นะว่าจะซื้อเจ้าตัว circuit breaker มาใส่ก็ไม่ได้ซื้อ นะครับสักทีนะจน มันตัดบ่อยมากรู้สึก รำคาญเวลาใช้งานนะครับก็เลย เอา BMS ออกนะครับแล้วก็ต่อเฉพาะ Active Balance ก็ใช้งานมา เรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ น่าจะใช้ต่อนะครับตัวนี้ก็ยังใช้งานต่อเพราะว่าแบตเตอรี่ เจ้าตัว เดิมนะครับที่ติดตั้งตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตะกั่วกรดนะครับนะตอนนี้ก็ ปลดระวางไปแล้วไม่ได้ใช้นะครับก็ประหยัด ค่าแบต ประหยัดค่าแบตไปประมาณ สอง สองปีเปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็จะเข้า ปีที่สามแล้วนะครับ ในเรื่องของ กำลังไฟนะครับค่า ซี ซี เอ ที่ได้ก็น่าจะเพียงพอนะครับเพราะว่า จึงเดียวติดนะครับนะจึงเดียวติดนะไม่มีปัญหายกเว้นตอนเครื่องเย็นนะครับแต่ก็ตัดปัญหาเรื่อง BMS ตัดไปได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับหากท่านไหนสงสัยอะไรยังไงก็ ลองสอบถามเข้ามาก็แล้วกันนะครับนะในส่วนที่ผมได้ใช้งานแล้วก็จะอพอที่จะแนะนำได้นะครับ โอเคครับ